เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบคนทะลวงขั้นยอดปรมาจารย์ ภูเขาที่ใหญ่โตจนคนธรรมดาไม่สามารถแม้แต่จะแหงนหน้ามองยอดภูเขาได้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กกระจ้อยร่อยเมื่อยืนอยู่ที่ตีนเขา แต่จริงๆแล้วมันคือหยกปราณบริสุทธิ์ชั้นยอด นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร น่ากลัวน่ากลัวจริงๆต้องการ ต้องการมัน เมื่อเห็นสายตาของละโมบจากผู้คนประเทศต่างๆสีหน้าของผู้บัญชาการทั้งหกเปลี่ยนไปหันมองหน้ากันแล้วพยักหน้าอย่างหนักแน่น พรึบ ร่างหนึ่งลอยขึ้นไปกลางอากาศดึงดูดความสนใจของทุกคน นี่คือเขตแดนของประเทศจีนผู้คนจากประเทศอื่นได้โปรดออกไปด้วย คำพูดของเยี่ยนตี้ถูกส่งไปยังโสตประสาทของทุกคนอย่างชัดเจนภายใต้การช่วยกระจายเสียงของพลังปราณ มีสมบัติอยู่ที่นี่แล้วผู้คนจากประเทศอื่นจะเต็มใจจากไปได้อย่างไร เขตแดนของจีนงั้นเหรอ ฮาเกอร์เยาะเย้ยและกล่าวดินแดนภูผามหานทีเป็นดินแดนที่ไม่มีเจ้าของใครเป็นคนกำหนดว่านี่คือดินแดนของจีน ระหว่างสนทนา เขาโบกมือขวาของเขา คลื่นเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าที่รุนแรงมากพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาโจมตีภูเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาต้องการทุบหินภายนอกออกและตรวจสอบว่าทั้งภูเขานั้นเป็นหยกปราณคุณภาพสูงจริงหรือไม่ ทว่าทันทีที่ฟ้าผ่าลงมา พรึบม่านพลังสีดำจางๆพลันปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของภูเขา คลื่นเสียงฟ้าผ่าดังสั่นสะเทือน สายฟ้าที่โจมตีม่านพลังงานสีดำถูกดูดกลืนไปทันที จากนั้นสายฟ้าที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็ระเบิดออกมาจากชั้นม่านพลังงานกระแทกกลับไปทางฮาเกอร์ โครม เสียงดังสนั่น ทันทีที่สายฟ้าฟาดกลับมาฮาเกอร์พลันกระตุ้นไอปราณของตนเพื่อต้านทานทันที ในท้ายที่สุดแม้ว่ามันจะต้านทานสายฟ้าฟาดได้อย่างสมบูรณ์แต่ก็ต้องถอยร่นไปหลายก้าว เมื่อเห็นเช่นนั้น สีหน้าของคนอื่นๆพลันเปลี่ยนไป ฮาเกอร์อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว คิดไม่ถึงว่าภูเขาขนาดใหญ่นี้จะมีพลังงานกำบังไว้จริงๆ เมื่อพยายามสัมผัสถึงมันทุกคนพบว่าที่ม่านพลังงานที่ป้องกันภูเขานี้อยู่ในช่วงการสลายตัวอย่างช้าๆเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายกรอบป้องกันเพราะพลังของโล่ป้องกันนี้น่าจะมาจากภูเขาทั้งลูกเว้นแต่จะแข็งแกร่งพอที่จะทำลายมิฉะนั้นคงไม่สามารถเข้าไปได้อย่างแน่นอน ดูจากระดับการสลายตัวของมันจะใช้เวลาอย่างน้อยสามวันกว่าที่ม่านพลังจะสลายไปอย่างสมบูรณ์ ฮาเกอร์รวมตัวกับผู้นำอีกแปดประเทศและเอ่ยพูดด้วยเสียงต่ำที่นี่คือดินแดนของจีนตอนนี้ไม่ดีสำหรับเราเท่าไรโดยเฉพาะความสามารถของซูเย่กลับไปพักฟื้นก่อนรอให้ม่านพลังสลายไปแล้วค่อยโจมตีพร้อมกัน บรรดาผู้นำของประเทศต่างพยักหน้า พวกเขาก็วางแผนที่จะทำเช่นนั้นเหมือนกัน แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะยอมถอยกลับแต่พวกฝั่งจีนก็ยังไม่สามารถคว้าโอกาสเข้าไปก่อนได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่กลัว ถอนตัวอีกสามวันค่อยกลับมา ฮาเกอร์โบกมือเรียกทุกคนแล้วเหลือบมองไปทางจีนอย่างเย็นชาจากนั้นนำทุกคนถอนตัวออกไปทันที ประเทศอื่นก็ถอยกลับเช่นกัน ในระหว่างการถอนตัว ผู้ใช้พลังที่นำโดยสหรัฐอเมริกาได้โพสต์บนบอร์ดสนทนาผู้ใช้พลังแห่งโลก การแข่งขันมาราธอนเพื่อสันติภาพสิ้นสุดลงแล้วจีนละเมิดข้อตกลงสันติภาพและก่อเหตุฆาตกรรมระหว่างการแข่งขัน สันติภาพที่แท้จริงหรือสันติภาพจอมปลอม คนจีนไร้ยางอายจริงๆเลย นี่คือผู้ฝึกยุทธจีนที่เชื่อในสันติภาพงั้นเหรอหน้าขัน ประเทศต่างๆได้โพสต์ข้อความว่าร้ายจีนอย่างต่อเนื่อง ผู้ฝึกยุทธจากทั่วทุกมุมโลกต่างพากันด่าว่าอย่างดุเดือดอยู่พักหนึ่ง พฤติกรรมของซูเย่เลวร้ายเกินไปนี่เป็นการฉีกข้อตกลงสันติภาพอย่างโจ่งแจ้ง ทำไมการแข่งขันเพื่อสันติภาพกลายเป็นเหตุฆาตกรรม นี่คือวิธีที่จีนใช้รักษาความสงบสุขงั้นเหรอ ตอนแรกฉันคิดว่าสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆจะเป็นผู้ทำลายสันติภาพแต่ไม่ถึงเลยว่าผู้ทำลายสันติภาพที่แท้จริงจะเป็นจีนผู้ซึ่งแสวงหาสันติภาพตามที่ปากพูดมาตลอด ผู้ฝึกยุทธจากทั่วทุกมุมโลกด่าว่าจีนอย่างสาดเสียเทเสีย ไม่ว่าคนในประเทศใดต่างก็ไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับสงครามพวกเขาทุกคนหวังว่าจะพัฒนาได้อย่างสันติแต่คิดไม่ถึงว่าจีนที่รักษาสันติภาพมาตลอดได้ทำลายสมดุลของดินแดนภูผามหานทีลง เมื่อสงครามปะทุขึ้นประเทศเล็กๆเหล่านั้นที่รอคอยสันติภาพในท้ายที่สุดจะต้องได้รับผลกระทบจากสงครามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วใครกันที่จะสามารถช่วยให้พวกเขาพัฒนาได้อย่างสันติ จีนจะต้องถูกประณามที่ทำลายสันติภาพ ไม่นานนัก ข่าวในบอร์ดสนทนาถึงไปหูของผู้ฝึกยุทธจีน เชี่ยเอ้ย เรากำลังทำลายความสงบสุขงั้นหรือ พวกเอ็งตาบอดหรือไงวะ ทันใดนั้นผู้ฝึกยุทธชาวจีนจำนวนมากเข้าสู่ระบบผู้ใช้พลังแห่งโลกเพื่อโต้เถียง ไม่ใช่ว่าจีนละเมิดข้อตกลงสันติภาพแต่เป็นสหรัฐต่างหากที่ใช้การแข่งขันวิ่งมาราธอนเพื่อสันติภาพเป็นข้ออ้างเพื่อใช้โอกาสในการจัดการกับซูเย่ การแข่งขันนี้สวมหน้ากากสันติภาพแต่แท้จริงเป็นการหลอกลวงและเป็นกับดักที่วางแผนไว้อย่างดีโดยสหรัฐอเมริกาต่างหาก สหรัฐไร้ยางอายจริงๆพวกเขาต้องการจัดการกับซูเย่แต่ทำไม่สำเร็จแล้วยังมาใส่ร้ายว่าซูเย่ทำลายสันติภาพ ผู้ฝึกยุทธชาวจีนต่างไม่พอใจ ผู้ฝึกยุทธจากทั่วทุกมุมโลกต่างงุนงงเล็กน้อย จัดการกับซูเย่ ซูเย่น่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือไง หยุดโม้ได้แล้ว จีนเป็นพวกชั่วร้ายระบบของพวกมันก็ชั่วร้ายด้วยไม่มีสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพพวกแกนั่นแหละที่ทำลายความสงบสุขและหวังที่จะยึดครองโลก ด่าต่อไป ผู้ฝึกยุทธจากอีกแปดประเทศที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มเถียงกลับ จีนมันร้ายกาจและเจ้าเล่ห์ไม่มีทางกลับตัวกลับใจแล้ว ความจริงตอนนี้ก็คือซูเย่ฆ่าคนแต่สหรัฐไม่ได้ฆ่า ถ้าแกบอกว่าสหรัฐอเมริกาใส่ร้ายแก แน่จริงก็เอาหลักฐานมาสิไม่งั้นฆาตกรก็คือฆาตกร ใช่แน่จริงก็เอาหลักฐานมาสิ เมื่อเสียงแห่งความสงสัยจากประเทศต่างๆเริ่มรุนแรงขึ้นการใส่ร้ายป้ายสีก็ยิ่งหนักขึ้นกลายเป็นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วมาจนถึงซูเย่ กลับมาที่มหานครสถิตซูเย่ยิ้มหยันเมื่อเห็นข้อความ สงครามความคิดเห็นสาธารณะจะเอาแบบนี้ใช่ไหมดีฉันมีวิดีโอ เขาล็อกอินเข้าสู่บอร์ดสนทนาพุยไพลโพสต์วิดีโอที่แอบบันทึกไว้ก่อนเข้าสู่แดนลับแล้วอัปโหลดลงไป ระหว่างการแข่งขันทั้งหมดตั้งแต่การเจรจาก่อนเริ่มเกมไปจนถึงทุกอย่างหลังจากเข้าสู่แดนลับทั้งหมดถูกบันทึกโดยซูเย่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการสกัดกั้นที่อาจเป็นอันตรายที่ซูเย่พบในระหว่างการแข่งขันและฉากที่เขาถูกล้อมโจมตีโดยเก้าประเทศที่นำโดยสหรัฐอเมริกานั้นเห็นได้อย่างชัดเจน แม้ว่าหน้าจอการต่อสู้รอบสุดท้ายจะไม่ถูกบันทึกเพราะระหว่างการต่อสู้มันสั่นคลอนเกินไปทุกคนเห็นเพียงยอดฝีมือขั้นเก้าถูกตัดศีรษะแล้วตกลงมาทางหน้าจอ หลังจากดูวิดีโอจบ เหล่าผู้ฝึกยุทธในบอร์ดผู้ใช้พลังโลกต่างตกตะลึง ใครจะไปคิดภายใต้สถานการณ์ที่เข้าแข่งขันเพื่อสันติภาพซูเย่ยังเตรียมอัดวิดีโอไว้ได้อีก และเรื่องที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่านั้นคือประเทศอื่นๆได้เข้าร่วมเพื่อกำจัดซูเย่จริงๆแถมยังเป็นการลอบโจมตีอีก ทุกประเทศเงียบไปชั่วขณะหนึ่ง ทุกประเทศที่ออกมาดีดดิ้นบนบอร์ดสนทนาก่อนหน้านี้พลันปิดปากเงียบไปทันทีเมื่อเห็นวิดีโอ ไม่ใช่แค่ปิดปากแต่อับอาย พูดเรื่องไร้สาระสาดน้ำสกปรกใส่ผู้บริสุทธิ์แต่เมื่อความจริงเปิดเผยสถานการณ์แบบนี้น่าอับอายเกินไป พูดต่อสิชอบสาดน้ำสกปรกชอบใส่ร้ายคนอื่นไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ยังมียังอายอยู่ไหมถ้าฉันเป็นแกฉันคงขุดหลุมให้ตัวเองมุดเข้าไปฝังแล้วหน้าด้านหน้าทนจริงๆทำลายสันติภาพด้วยตัวเองแล้วยังมาใส่ร้ายคนอื่นน่าขยะแขยงไปไหม ไร้ยางอาย ผู้ฝึกยุทธจีนโจมตีอย่างดุเดือดพร้อมกับข้อความเอ่ยเย้ยหยัน อีกทางด้านหนึ่งแปดประเทศที่นำโดยสหรัฐถูกด่าจนทนไม่ไหวอีกต่อไป เหอไร้เดียงสาเสียจริง สันติภาพอะไรกันไม่มีของแบบนั้นอยู่ในโลกใบนี้หรอก โลกนี้ไม่มีสันติภาพที่แท้จริงนับประสาอะไรกับดินแดนภูผามหานทีในโลกนี้ผู้แข็งแกร่งเป็นที่เคารพนับถือผู้อ่อนแอก็ต้องถูกรังแก ประเทศต่างๆตอบโต้แบบสองมาตรฐาน สุนัขสองมาตรฐาน และยังอายพวกขยะเจ้าเล่ห์ไร้กาจ ผู้ฝึกยุทธจีนเย้ยหยัน ฝ่ายหนึ่งเอ่ยเยาะเย้ยอย่างสบายใจอีกฝ่ายหนึ่งถูกด่าจนโกรธเกรี้ยว ทุกคนรู้ดีการต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่าสันติภาพถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยสหรัฐอเมริกาและกองกำลังพันธมิตรของเขาณประเทศจีน หลังจากโพสต์วิดีโอเสร็จซูเย่ก็เลิกให้ความสนใจกับความคิดเห็นของสาธารณชน เขารีบมาที่ห้องลับของมหานครชทิตลำเลียงหญ้าสมุนไพรเซียนทั้งหมดที่เขาต้องการใช้เปิดเตาหลอมโอสถ หญ้าเซียนจื่อเว่ยระดับกษัตริย์สามารถกลั่นเป็นเม็ดยาได้ด้วยฝีมือการหลอมโอสถของซูเย่อย่างน้อยสามารถหลอมได้ยี่สิบเม็ดหรืออย่างมากสามารถหลอมได้สามสิบเม็ด เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีแค่ยอดปรมาจารย์เพิ่มมาหนึ่งหรือสองคนแต่เป็นอย่างน้อยสิบคนหรือแม้แต่สามสิบคนต่างหาก ผู้บัญชาการทั้งหกรู้ว่าซูเย่กำลังจะทำอะไรจึงรวมตัวกันคอยคุ้มกันอยู่ด้านนอก ไม่นานหลังจากนั้น คลื่นเสียงฟ้าร้องสั่นสะเทือนทั่วผืนผาถูกปกคลุมไปด้วยเมฆฝนฟ้าคะนองแสงจากสายฟ้าฟาดดึงดูดความสนใจของทุกคนทั้งในและนอกเมือง ผู้คนนับไม่ถ้วนตกใจจนพูดไม่ออกสายฟ้าที่น่ากลัวฟาดลงมาจากท้องฟ้าโดยตรงบนหลังคาของห้องลับจนเป็นรูปว้าง ผู้บัญชาการทั้งหกมองทุกอย่างด้วยความประหลาดใจ ทันใดนั้นกลิ่นหอมอันน่าหลงไหลก็กระจายออกมาจากห้องลับอบอวลคละคลุ้งไปทั่วราวกับจะทำให้ทุกคนมึนเมา ซูเย่เดินออกจากห้องลับในมือของเขาเขามีเม็ดยาจื่อไว้อยู่ยี่สิบเม็ด สำเร็จแล้วใช่ไหม เสียงเอ่ยถามที่เปี่ยมด้วยความประหลาดใจของเจียงซานดังขึ้น สำเร็จแล้ว ซูเย่ยิ้มเรียกรวมตัวยอดฝีมือขั้นเก้ามาที่ห้องฝึกฝนวันนี้ผมจะทำให้โลกต้องจับตามองดูพวกเรา ทุกคนมารวมตัวกันแล้ว แววตาของเยี่ยนตี้เป็นประกายพลางเอ่ยไปกันเถอะ ไม่นาน ผู้นำของสำนักต่างๆรีบไปที่ห้องฝึกตามที่เยี่ยนตี้บอกรวมทั้งเยี่ยนตี้และเจียงซานเองด้วย ในการฝึกฝนครั้งก่อนความแข็งแกร่งของทั้งสองคนได้รับเลื่อนไปจนถึงจุดสูงสุดของขั้นเก้าหลอมหก ผู้บัญชาการอีกสี่คนที่เหลือเพิ่งเลื่อนขึ้นขั้นเก้าหลอมหกยังไม่แข็งแกร่งเท่า ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถใช้โอสถเพื่อทะลวงขั้นได้ และนอกจากผู้บัญชาการทั้งสองแล้วยังมีปู่ของซูเย่ซูเจี้ยนอินซูฮาชิงและคนอื่นๆก็ได้รับเลือกเช่นกัน ปิดประตูแจกจ่ายโอสถ ยอดฝีมือขั้นเก้าทั้งยี่สิบคนกลืนโอสถดาวจื่อเว่ยลงไป จากนั้นไม่นาน ท้องฟ้าเหนือดินแดนภูผามหานทีทั้งหมดพลันถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำจากนั้นตามด้วยอัศนีบาทสีทองฟาดลงมาทั่วท้องฟ้าทำให้ดินแดนภูผามหานทีของจีนทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองอร่ามตา เวลานี้ทางฝั่งอาณาเขตของจีนได้รับความสนใจจากทั่วโลกตามที่ซูเย่พูด ทุกประเทศในโลกต่างตกตะลึงกับฉากอันน่าสะพรึงกลัวที่ปะทุขึ้นจากฝั่งเขตจีนพวกเขาตกใจจนพูดไม่ออกจากนั้นใบหน้าของพวกเขาก็มืดมนและน่าเกลียด จีนมันทำอะไรอีกแล้ว ในที่สุดทั้งยี่สิบคนก็ทะลวงขั้นสำเร็จ ขวัญกำลังใจของกองทัพจีนพุ่งสูงขึ้นอีก กึกมหานครสถิตในห้องฝึกตน ประตูหินเปิดออกกว้าง เงาร่างสิบร่างที่ไร้ซึ่งไอปราณพลันปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศมองดูคนยี่สิบคนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาด้วยสายตาตกตะลึง เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง เฉิงหวงนำขบวนมอนสเตอร์เดินเล่น น้องเล็กไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทำได้เกินความคาดหมายตลอดจริงๆในตาของปรมาจารย์ลู่เปี่ยมไปด้วยความตกใจเมื่อมองไปยังซูเย่ เกินความคาดหมายอะไรนี่มันทำให้โลกสั่นสะเทือนต่างหาก นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ได้เห็นคนยี่สิบคนทะลวงขั้นสู่ยอดปรมาจารย์พร้อมๆกันการกระทำของน้องเล็กซูจะต้องถูกจดจำไปชั่วนิรันดร์ แต่เดิมฉันคิดว่าน้องเล็กซูยังเด็กเกินไปแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนแก่เช่นเราต่างหากที่ดูอ่อนต่อโลก ยอดปรมาจารย์ทั้งสิบที่เพิ่งมาถึงได้ประสานมือไปทางซูเย่ ระหว่างเอ่ยชม พวกเขาเรียกซูเย่ว่าน้องเล็กทุกคนที่ได้ยินต่างอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง ทว่าเมื่อคิดอย่างรอบคอบ ซูเย่คู่ควรกับคำเรียกนี้จริงๆยอดปรมาจารย์ไม่ตีสนิทกับใครไปเรื่อยหรอกนะโดยเฉพาะยอดปรมาจารย์ที่พึ่งพาความแข็งแกร่งของตนเองเพื่อทะลวงสู่ขั้นยอดปรมาจารย์ซึ่งใช้เวลาหลายปี ยอดปรมาจารย์เฒ่าเหล่านี้ปกติแล้วชอบมองผู้คนด้วยสายตาดุร้ายด้วยซ้ำ สิ้นเสียงของยอดปรมาจารย์ ทันใดนั้นพลันมีคนเดินออกมาจากกลุ่มคน สำนักฉีเทียนขอขอบคุณขอบคุณสำหรับความกรุณา ชายชราในชุดคลุมสีทองประสานมือไปทางซูเย่ ทันทีที่เขาเคลื่อนไหวอีกสองคนก็ตามมาอย่างรวดเร็ว สำนักเมคาครามจะจดจำความช่วยเหลือที่ไม่เห็นแก่ตัวของผู้บัญชาการซูในครั้งนี้อย่างแน่นอน สำนักหลิงเจี้ยนจะจดจำความดีของเจ้าสำนักซูไว้เช่นกัน คำขอบคุณจากสามสำนักโบราณ เมื่อเห็นดังนั้น คนอื่นก็รีบรุดเดินขึ้นไปข้างหน้า แม้ว่าเธอจะเป็นศิษย์กิตติมศักดิ์ของสำนักกระบี่โบราณของฉันแต่ความช่วยเหลือครั้งนี้มันมากเกินไป ดังนั้นจงรับการคารวะจากพวกเรา ซูเจี้ยนอินนำทุกคนในสำนักกระบี่โบราณและโค้งคำนับให้ซูเย่ ขอบคุณผู้บัญชาการซูสำหรับความช่วยเหลือของคุณหากเราสามารถเอาชีวิตรอดในการต่อสู้ครั้งนี้เราจะจารึกชื่อผู้บัญชาการซูบนแผ่นศิลาของสำนัก เราไม่มีอะไรจะให้แต่พวกเราจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนไม่ทำให้ผู้บัญชาการซูต้องผิดหวัง คนที่เหลือก็ประสานมือและโค้งคำนับซูเย่เพื่อแสดงความขอบคุณ เราก็คงไม่ต้องพูดอะไรให้มากความแล้ว เจียงซานและเยี่ยนตี้มองหน้ากันอย่างกระอักกระอ่วนเล็กน้อย คนกันเองจะพูดให้มากความไปทำไมล่ะครับ ไม่เพียงแค่ตอบกลับเจียงซานและเยี่ยนตี้เท่านั้นแต่ยังเอ่ยตอบกับทุกคนซูเย่ประสานมือของเขาไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรในอนาคตตอนนี้เราทุกคนต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกันไม่มีประเทศก็ไม่มีบ้านทุกท่านไม่จำเป็นต้องกังวล ทุกคนพยักหน้า แม้ว่าฉันเพิ่งจะทะลวงขั้นมาแต่เมื่อไปถึงระดับยอดปรมาจารย์เราก็สามารถต่อสู้กับยอดปรมาจารย์ของฝ่ายศัตรูได้ แม้ว่าเขาจะโล่งใจแต่เยี่ยนตี้เอ่ยปากอย่างลังเลมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คน สามสิบหก คนจะจัดการกับ สี่สิบแปด ยอดปรมาจารย์ของกองทัพศัตรูโดยเฉพาะในระดับโลก ยังพอมีเวลาอยู่ ผู้เฒ่าลู่ลุกขึ้นยืนฉันถือโอกาสนี้ให้คำแนะนำแก่ทุกคนเลยแล้วกันอย่างน้อยก็ให้ระดับขั้นของทุกคนมีเสถียรภาพ สิบปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้ายืนยัน หลังจากการทะลวงขั้นครั้งนี้คำชี้แนะของซูเย่จะไม่มีประโยชน์อะไรกับผู้ที่เพิ่งทะลวงขึ้นขั้นยอดปรมาจารย์เหล่านี้มากนัก ขั้นปรมาจารย์ก็พอแล้ว ซูเย่เอ่ยขึ้นผมมีวิธีอื่นในการจัดการกับยอดปรมาจารย์จากการวิเคราะห์ทางทหารในปัจจุบันเราไม่ได้ขาดยอดปรมาจารย์แต่เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเก้า ทุกคนพลันตกตะลึง ขั้นเก้า แต่นั่นก็เรื่องจริงในสนามรบผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าสามารถมีบทบาทไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่ยอดปรมาจารย์กำลังโรมรันพันตูกับฝ่ายศัตรูผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าจะกลายเป็นตัวหลักในสนามรบ ในไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนทะลวงสู่ขั้นเก้าหลายคนแล้ว เยี่ยนตี้เอ่ยขึ้นทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการชี้แนะครั้งก่อนของเธอมีหลายคนที่ได้ทะลวงขั้นเก้าและในการฝึกฝนในภายหลัง บางคนก็ทะลวงขั้นเก้าได้ด้วยความเข้าใจของตนเองกว่าจนถึงวันสงครามจำนวนผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าคงมาพอที่จะจัดการกับมัน มีผู้ฝึกยุทธขั้นแปดทะลวงขั้นเก้าอีกแล้วฉันได้ยินมาว่ายังมีอีกหลายคนที่ฟังคำชี้แนะของซูเย่เมื่อฝึกฝนแล้วจะมีผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าเพิ่มอีก ข่าวดีดังเข้ามาจากนอกประตู ปาปู้เต๋อเจ้าตงหลินหลานหลานและอูเซียนห่าวผู้บัญชาการทั้งสี่เดินเข้ามา ในขณะที่นำข่าวดีเข้ามาเขาก็ประสานมือเพื่อแสดงความยินดีกับทุกคน ความแข็งแกร่งโดยรวมของกองทัพเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและทุกอย่างเป็นเพราะซูเย่ ปาปู้เต๋อเอ่ยพลางหัวเราะยื่นมือตบไหล่ซูเย่ คนอื่นๆก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง การพัฒนาที่ซูเย่ได้มอบให้กับทีมสืบสวนและกองทัพจีนนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆเพิ่งได้รับข่าว หลังจากชมเชยซูเย่ใบหน้าของปาปู้เต๋อก็เคร่งขรึมลงทันทีเขาพูดกับซูเย่ในตอนที่เธอกำลังหลอมเม็ดยาและคนอื่นกำลังฝึกฝนกันอยู่เก้าประเทศที่นำโดยสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้อยู่นิ่งดูดายแม้ว่าจะไม่ได้ทำอย่างอึกทึกครึกโครมแต่เราพบว่าพวกเขากำลังกลืนกินประเทศเล็กๆทั้งหมดที่ติดกับพวกเขาและแม้แต่ประเทศที่เป็นพันธมิตรที่จงรักภักดีต่อสหรัฐอเมริกาก็ถูกกำจัดอย่างไร้ความปราณี สมกับที่เป็นอเมริกาจริงๆซูเย่เยหยัน ในเมื่อประเทศเหล่านั้นเลือกที่จะเป็นสุนัขรับใช้ของสหรัฐอเมริกาพวกเขาก็คงจะรู้ว่าสักวันคงจะถูกกลืนกินโดยสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ประเทศต่างๆก็ยังกำจัดมอนสเตอร์กันด้วย หลานหลานกล่าวเสริมดูเหมือนว่าจะตกใจกับความสามารถของเธอที่กระตุ้นกองทัพมอนสเตอร์ได้ ความเร็วก็ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว ซูเย่แสยิ้มดวงตาของเขาเป็นประกายและกล่าวพวกเขาต้องการฆ่ามอนสเตอร์ทั้งหมดงั้นผมจะนำมอนสเตอร์ทั้งหมดออกมาล่วงหน้าดูสิว่าพวกเขาจะทำยังไง ระหว่างพูด ซูเย่ประสานมือคารวะทุกคน จากนั้นจึงทะยานตัวออกไปที่เส้นเขตแดนทันที ผู้บัญชาการทั้งหกหัวหน้าสำนักและปรมาจารย์ประเภทหนึ่งติดตามอย่างใกล้ชิด คนกลุ่มหนึ่งไม่นานพวกเขาก็มาถึงพื้นที่ห่างจากชายแดนประมาณสิบกิโลเมตร ซูเย่กระตุ้นพลังปฐมปราณกำเนิดในร่างกายของเขาทันที ทันใดนั้น คลื่นแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือน มอนสเตอร์ในรัศมีร้อยกิโลเมตรจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะกำลังต่อสู้หรือพักผ่อนอย่างสบายๆก็ถูกกระตุ้นมาทันที พวกมันรีบมุ่งไปยังตำแหน่งของซูเย่อย่างบ้าคลั่ง ฉากนี้ทำให้ผู้คนจากทุกประเทศที่พยายามจะกำจัดมอนสเตอร์ต่างพากันตกใจ หยุดมอนสเตอร์พวกนี้ซะ จีนอีกแล้วซูเย่อีกแล้ว ซูเย่กระตุ้นมอนสเตอร์อีกครั้งเขาต้องการทำอะไรกันแน่ จีนจะทำอะไรอีกพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะไม่เป็นฝ่ายลงมือก่อนไม่ใช่หรือ ชั่วพริบตาเดียว ทุกประเทศทั่วโลกต่างตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าซูเย่จะกระตุ้นกองทัพมอนสเตอร์มาอีกครั้งในเวลานี้ แต่เมื่อเห็นว่ากองทัพมอนสเตอร์ไม่ได้โจมตีค่ายของพวกเขาแต่มุ่งหน้าไปทางเขตแดนของจีน ผู้นำผู้ใช้พลังระดับสูงของประเทศต่างๆรวมตัวกันทันที กองทัพมอนสเตอร์กำลังมุ่งหน้าไปหาจีนทำไมเราไม่มีถือโอกาสบุกไล่ฆ่าจีนไปในคราวเดียวเลยล่ะ อาเธอร์ผู้นำของอังกฤษเอ่ยเสนอ ไม่ ฮาเกอร์ที่อยู่ด้านข้างเอ่ยคัดค้านทันทียังไม่ถึงเวลาเนื่องจากซูเย่ก่อให้เกิดกองทัพมอนสเตอร์เขาต้องมีแผนการบางอย่างเราไม่อาจประมาทได้ นอกจากนี้อาณาเขตของจีนมันไม่น่าสนใจอีกต่อไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือภูเขาหยกปราณในเขตของจีนหยกปราณคุณภาพสูงของภูเขาทั้งลูกเป็นสมบัติที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนภูผามหานที อาเธอร์พยักหน้า ลงมือตอนนี้ก็ดูเหมือนจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อยจริงๆสิ่งสำคัญคือภูเขาหยกปราณคุณภาพสูงก่อนที่ม่านพลังของภูเขาจะหายไปอย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องพักฟื้นถึงเวลาจะได้ต่อสู้เพื่อมันอย่างสุดกำลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้อาเธอร์ก็เหลือบมองทางฮาเกอร์ความเย็นชายฉายว่าผ่านในดวงตาของเขา ฉันหยุดมันไม่ได้หยุดไม่ได้เลย ฆ่ามอนสเตอร์เหล่านี้ เสียงดังเอะอะโวยวายไปทั่วทุกที่ ผู้ฝึกยุทธจากประเทศต่างๆพยายามฆ่ามอนสเตอร์แทนเพราะพวกเขาไม่สามารถหยุดพวกมันได้แต่ปรากฏว่าความดุร้ายของมอนสเตอร์นั้นเกินความคาดหมายไปมาก ไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีหรือขัดขวางอย่างไรพวกเขาก็ไม่สามารถหยุดกองทัพมอนสเตอร์ได้เลย ซูเย่คนเดียวจะควบคุมมอนสเตอร์จำนวนมากขนาดนี้ได้ยังไงถึงเวลานั้นจีนจะต้องเกิดความโกลาหลแน่อนนี่มันจุดไฟเผาตัวเองชัดๆเมื่อมองไปที่กองทัพมอนสเตอร์ที่พลุ่งพล่านฮาเกอร์ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาแจ้งคนอื่นเตรียมการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับสงคราม ในเขตแดนของจีน มากขนาดนี้เลยเหรอ มอนสเตอร์มีมากเกินไป ฉันไม่รู้สึกถึงพลังงานใดๆในร่างกายของซูเย่เลยเขากระตุ้นมอนสเตอร์มากมายขนาดนี้ได้ยังไง ทุกคนต่างตื่นตะลึง ผู้นำของสำนักต่างๆและยอดปรมาจารย์อดไม่ได้ที่จะเผยแววความประหลาดใจบนใบหน้าของพวกเขาเมื่อเห็นว่าซูเย่ดึงดูดมอนสเตอร์จำนวนมากมาได้ ในสายตาของพวกเขาที่มองไปยังซูเย่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงทำอะไรได้ไปหมดเสียทุกอย่าง เยี่ยนตี้เจียงซานและผู้บัญชาการอีกหกคนขมวดคิ้วพลางพุ่งตัวไปที่ด้านข้างของซูเย่พร้อมกัน ดึงดูดพวกมอนสเตอร์มาแล้ว แต่ถ้าไม่สามารถควบคุมพวกมันได้แล้วพวกมันทำร้ายกองทัพของเราจะทำยังไงล่ะ เยี่ยนตี้เอ่ยถาม ผมจัดการเอง ซูเย่เอ่ยกับผู้บัญชาการทั้งหกอย่างมั่นใจ จากนั้น เฉิงหวง เอ่ยเสียงต่ำ ทันใดนั้นม่านหมอกได้ลอยตัวขึ้นมาและเฉิงหวงที่อยู่ข้างๆไปจือหรานมาตลอดก็วิ่งออกจากหมอก ทำงานหนักหน่อยนะเอานี่หยกปราณระดับสูง ซูเย่เหยียดมือออกและตบที่คอของเฉิงหวงแล้วโยนหยกปราณเข้าไปในปากของมัน ดูเหมือนวัวแก่เคี้ยวหญ้าเฉิงหวงบดขยี้และกลืนหยกปราณระดับสูงลงไป จากนั้นมันก็ถูศีรษะลงบนตัวซูเย่ด้วยใบหน้าพึงพอใจและพยักหน้าเห็นด้วยกับคำขอของซูเย่ ซูเย่โคจรปฐมปราณหนึ่งในสิบของเขาลงในร่างกายของเฉิงหวงทันที ร่างกายของเฉิงหวงสั่นสะท้าน ไปเถอะพาพวกมันไปเดินเล่น เฉิงหวงส่งเสียงร้องตื่นเต้น ทันใดนั้นมันก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ซูเย่รีบกำจัดปฐมปราณกำเนิดบนร่างของเขาและเบี่ยงความสนใจของกองทัพมอนสเตอร์ไปยังเฉิงหวงได้สำเร็จ ด้วยความเร็วของเฉิงหวง แม้ว่ามอนสเตอร์เหล่านี้จะไล่ตามกี่วันกี่คืนพวกมันจะไม่มีวันตามเฉิงหวงได้ทันเฉิงหวงยังมีเวลาหยุดพักได้ สองสาม นาทีเพื่อกินหยกปราณแล้ววิ่งต่อไป อีกทางด้านหนึ่ง ผู้นำของสำนักต่างๆและยอดปรมาจารย์ต่างตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ ซูเย่มีเฉิงหวงในตำนานจริงหรือ แล้วยังเชื่อฟังเขาอีก ทุกคนโล่งใจอย่างยิ่งที่เห็นเฉิงหวงวิ่งนำมอนสเตอร์ไปเป็นวงกลม ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็วางใจ เมื่อผู้บัญชาการทั้งหกเห็นฉากนี้ต่างก็พากันหัวเราะคิกคัก ในตอนนี้เองเยี่ยนตี้ยกมือขึ้นดูข้อมูลที่แสดงบนนาฬิกาสื่อสารมัลติฟังชันที่เขาสวมอยู่บนข้อมือเขายิ้มและโบกมือทันทีไปเถอะกลับไปประชุมกัน เยี่ยนตี้โบกมือพลางเอ่ยคนที่เรากำลังรอมาถึงแล้วได้เวลาวางแผนการต่อสู้ดีๆแล้ว